ครับก็ เกี่ยวข้องมาจาก นางสุชาดาครับเป็นผู้ถวายข้าวมัทุปายาตให้กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากท่านตรัสรู้ครับผมเป็น
ค่ะสำหรับการแต่งเกวียนร่วมงานข้าวยาคูปีนี้เนาะทุกๆปีเราก็ทำมาทุกปี แต่ปีนี้เราเน้นความเรียบง่าย ความสวยงาม แล้วก็อาจจะมีประเพณีที่เป็นถึงวัฒนธรรมของอีสานด้วย เป็นตุงมีประดับดอกไม้สวยงาม ก็จะเป็นลักษณะที่เน้นความเป็นเรียบง่าย ความเป็นอีสานเรียบง่าย
หมายความว่าอันนี้เนี่ยคือต่อยอดจากจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็เป็นเป็น อ่าอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าโครงเอาโครงเดิมแล้วก็มามาแต่ง ให้มันกับเข้าธีมของโรงเรียนเฉยๆครับ ครับ
ธีมของโรงเรียนคือเขียวขาว
สีเขียวขาวครับเขียวครับ แต่ปีที่แล้วก็จะเป็นรูปพญานาครูปอะไรก็ไปก็ว่าไปแต่ละปีให้ไม่ไม่ซ้ำกันครับ
ครับสำหรับการแต่งเกวียนนะครับเกวียนแรกจะเป็น ขันหมากเบงครับขันหมากเบงจะเป็นเครื่องบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกี่ยวกับศาสนาพุทธ ที่จริงก็ประยุกต์มาจากศาสนาผีหรือว่าศาสนาเทียนโบราณก็ใช้ ขันหมากเบงในการบูชาครับขันหมากเบงเป็นตัวแทนของขันห้า ขันก็คือขันห้า หมากก็จะแปล เป็นคำสร้อยของภาษาอีสานแล้วก็เบงก็หมายถึงเบญจครับ ขันเบงหรือว่าขันหมากเบงก็จะแปลว่าเครื่องประกอบขันห้า
ดีจังแล้วอันนี้ตัวนี้เห็นเป็นบายศรีเป็นรูปพญานาคใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนอีกเกวียนตัวหนึ่งจะเป็นบายศรีพญานาคครับเพราะว่ามุกดาหารชาวมุกดาหารมีความเชื่อเรื่องพญานาคเพราะว่าเป็นเมืองที่ติดริมฝั่งโขงนะครับก็เลยใช้พญานาคเป็น
ค่ะ
สัญลักษณ์แล้วก็ตัวแทนของความเคารพนอบน้อมต่อศาสนาพุทธนะครับต่อพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ก็คือ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลก็มีพญานาคที่อยากจะมาบวชแต่ก็ไม่ได้มาบวชในศาสนาพุทธก็เลยขอว่าหากจะมีการทำพิธีเกี่ยวกับ บูชาต่างๆก็อยากให้มีรูปเคารพของตัวเองนะครับอยู่ในนั้นเป็นสัญลักษณ์ครับแสดงถึงความยิ่งใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็น สัญลักษณ์ของอำนาจครับ
จะเน้นเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนาเป็นหลักนะคะ เพราะทุกทุกปีน่ะเขาจะเอาคนขึ้นไปนั่ง แต่ว่าของโรงเรียนเราจะเน้นเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาให้นักเรียนได้เคารพเกี่ยวกับวัฒนธรรมด้วยนะคะ ที่จะอนุรักษ์วัฒ อนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะ